ได้เข้าพบพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณซึ่งก็เป็นนายกสภาการแพทย์แผนไทยนะคะเพื่อที่จะได้มาสอบถามว่าทางสภาการแพทย์แผนไทยมีการรวบรวมตัวบทกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยอย่างไรบ้างก็ทราบว่ามีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องที่เป็นปัญหาอุปสรรค ต่อการพัฒนาต่อการที่จะมารับรองต่อการที่จะเป็นที่ยอมรับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าหนักใจมากๆสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยที่เราได้ พูดคุยกันแล้วก็รับรู้ปัญหามาตลอดในฐานะที่ดิฉันนั้นเป็นประธานองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่รวมทุกฝ่ายของ ผู้ที่สนใจและห่วงใยมรดกไทยตรงนี้ก็คือภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเราก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคมาพบกับท่านพลเรือเอกชาญชัยในวันนี้ก็เลยได้รู้ว่ากฎหมายที่สำคัญอย่างเช่นพระราชบัญญัติ วิชาชีพการแพทย์แผนไทยปี 2556 เนี่ยนะคะแล้วก็มีพรบคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย 2542 ก็กำลังมีการ ปรับปรุงแก้ไขกันอยู่ด้วยในขณะนี้แล้วก็ยังมี พระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์การแพทย์แผนไทย
สมุนไพร
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ย 2562 อันนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยที่ทุกคนอึดอัดใจว่าเหมือนกับเป็นการถูกก้าวล่วงนะ
ไม่มีคำว่าไทย
ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้ประกอบ การวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและตำรับยาไทยอันนี้ก็เป็นภารกิจของ องค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่เราจะต้องศึกษารายละเอียดแล้วก็รีบดำเนินการเพื่อให้มีการแก้ไขกฎหมายต่างๆเหล่านี้โดยเร็วดังนั้นก็เลยขอส่งเสียงไปยังผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและประชาชนที่ห่วงใย มรดกไทยที่ล้ำค่าตรงนี้นะคะเตรียมที่จะล่ารายชื่อเพื่อจะเสนอการแก้ไขกฎหมายสำคัญเหล่านี้เพื่อคนไทยของเราทุกคนนะคะแล้วก็อยากที่จะให้รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยด้วยเพราะเราเห็นแล้วว่าการที่ผลิตบุคลากรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยออกมาแล้วเนี่ยหางานทำยากมากทำอย่างไรล่ะตำแหน่งต่างๆนะคะอัตรากำลังต่างๆที่ระบุว่าต้อง เป็นแพทย์แผนไทยแต่ไม่ใช่ผู้ที่จบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเข้ามาทำหน้าที่นะไม่ว่าจะเป็น แพทย์ที่ประจำอยู่ตามโรงพยาบาล ส่งเสริมสาธารณสุขหรือรพสต.ทั่วประเทศนะคะก็ 7,000 อัตราก็ยังไม่มีการบรรจุครบนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะเราก็มีความเห็นว่า แพทย์ประจำตำบลน่าที่จะ บรรจุ ผู้ที่มีความ
ใช่ไหมไม่มีหลัก ความจริงเราคิดเรื่องอยากจะพึ่งกฤษฎีกาทางด้านหลักการของกฎหมายไง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะฟันธงได้แต่ว่า
เขาไม่เข้าใจเนื้องานด้วยบางทีเนี่ยเขา
ไม่ใช่
ก็จะมองในมุมกฎหมายอย่างเดียว
เขา คืออย่างนี้ถ้ามองในมุมกฎหมายคือจริงๆหลักการเหตุผลที่ถูกต้องมันน่าจะมีอันเดียวอะ ใช่ไหม หลักการที่มันควรจะเป็นในแง่กฎหมายมันต้องมีอันเดียวอะไม่งั้นมันจะตัดสินกัน
ในวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้าพบพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณซึ่งก็เป็นนายกสภาการแพทย์แผนไทยนะคะเพื่อที่จะได้มาสอบถามว่าทางสภาการแพทย์แผนไทยมีการรวบรวมตัวบทกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่อภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยอย่างไรบ้างก็ทราบว่ามีกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องที่เป็นปัญหาอุปสรรค ต่อการพัฒนาต่อการที่จะมารับรองต่อการที่จะเป็นที่ยอมรับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าหนักใจมากๆสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยที่เราได้ พูดคุยกันแล้วก็รับรู้ปัญหามาตลอดในฐานะที่ดิฉันนั้นเป็นประธานองค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่รวมทุกฝ่ายของ ผู้ที่สนใจและห่วงใยมรดกไทยตรงนี้ก็คือภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเราก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายที่เป็นปัญหาอุปสรรคมาพบกับท่านพลเรือเอกชาญชัยในวันนี้ก็เลยได้รู้ว่ากฎหมายที่สำคัญอย่างเช่น พระราชบัญญัติ วิชาชีพการแพทย์แผนไทยปี 2556 เนี่ยนะคะแล้วก็มีพรบคุ้มครองส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย 2542 ก็กำลังมีการ ปรับปรุงแก้ไขกันอยู่ด้วยในขณะนี้แล้วก็ยังมี พระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์การแพทย์แผนไทย
สมุนไพร
ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยนะคะพรบผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเนี่ย 2562 อันนี้นะคะเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยที่ทุกคนอึดอัดใจว่าเหมือนกับเป็นการถูกก้าวล่วงนะ
ไม่มีคำว่าไทย
ทำให้เกิดความเสียหายต่อผู้ประกอบ การวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและตำรับยาไทยอันนี้ก็เป็นภารกิจนะของ องค์กรภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่เราจะต้องศึกษารายละเอียดแล้วก็รีบดำเนินการเพื่อให้มีการแก้ไขกฎหมายต่างๆเหล่านี้โดยเร็วดังนั้นก็เลยขอส่งเสียงไปยังผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและประชาชนที่ห่วงใย มรดกไทยที่ล้ำค่าตรงนี้นะคะเตรียมที่จะล่ารายชื่อเพื่อจะเสนอการแก้ไขกฎหมายสำคัญเหล่านี้เพื่อคนไทยของเราทุกคนนะคะแล้วก็อยากที่จะให้รัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมสนับสนุนภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยด้วยเพราะเราเห็นแล้วว่าการที่ผลิตบุคลากรวิชาชีพการแพทย์แผนไทยออกมาแล้วเนี่ยหางานทำยากมากทำอย่างไรล่ะตำแหน่งต่างๆนะคะอัตรากำลังต่างๆที่ระบุว่าต้อง เป็นแพทย์แผนไทยแต่ไม่ใช่ผู้ที่จบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเข้ามาทำหน้าที่นะไม่ว่าจะเป็น แพทย์ที่ประจำอยู่ตามโรงพยาบาล ส่งเสริมสาธารณสุขหรือรพสต.ทั่วประเทศนะคะก็ 7,000 อัตราก็ยังไม่มีการบรรจุครบนะคะและนอกจากนี้แล้วนะเราก็มีความเห็นว่า แพทย์ประจำตำบลน่าที่จะ บรรจุ ผู้ที่มีความรู้เรียนทางด้านแพทย์แผนไทย และนอกจากนี้แล้วนะคะก็ควรที่จะฝึกอบรมให้ความรู้แพทย์แผนไทยให้กับแพทย์ประจำตำบลที่เขาไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของประชาชนเองนะคะเพราะฉะนั้นการมาถกแถลงในเรื่องประเด็นกฎหมายที่ควรจะแก้ กับทางนายกสภาการแพทย์แผนไทยในวันนี้ได้ประโยชน์มากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยว